มีความสุขมากๆครับที่ได้มาดูคอนเสิร์ตคุณพระช่วยในคืนวันนี้ซึ่งเป็นการสำแดงสดนะครับ เรื่องของดนตรีนักแสดงไม่ว่าจะเป็นผู้เด็กผู้ใหญ่ทุกคนครับผมทั้งอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังการแสดงทำให้การแสดงครั้งนี้มีความสมบูรณ์แบบมีความงดงามเต็มที่นะครับ
ก็คอนเสิร์ตชิ้นครั้งนี้ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายไม่คิดว่ามันจะสุดยอดขนาดนี้
เป็นคอนเสิร์ตที่โดนใจมากๆค่ะ
สำหรับผมนะผมเป็นคอนเสิร์ต แห่งปีของผมครั้งนี้เลย
สำหรับผมนะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์จริงๆ เพราะว่าไม่เคยมีใครจัดคอนเสิร์ตแบบนี้มาก่อนครับ
มีความสุขมากครับที่ทำให้อะไรชีวิตมัน ดำเนินต่อไปในในประเทศไทย <laughs> ได้อย่างมีความรู้สึกว่ามันมีคุณค่า
การแสดงที่ผมประทับใจมากเป็นพิเศษ อิ่มใจตั้งแต่คนสูงอายุจนกระทั่งเด็กอายุเล็กๆน้อยๆหัวเราะไปพร้อมๆกัน
ผมเชื่อว่าคนที่มาชมคอนเสิร์ตวันนี้คุ้มค่าราคาจริงๆ ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดครับ
ความ สนุกสุขสันต์แบบ รสชาติไทยๆยังมีอยู่
สนุกมากๆครับ มีความสุขมากๆ ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตแบบเต็มอิ่มอย่างนี้มานานแล้วครับ ร้องไห้ด้วย นานๆจะดูคอนเสิร์ตแล้วร้องไห้สักที มีความสุขมากๆครับ เจ๋งมากครับ ใครไม่ได้ดูโอกาสหน้าอย่าพลาดนะครับ เชื่อผม
ยากมากที่จะเอาความเป็นไทยมาผสมผสานให้คนดึงตรึงคนดูได้ถึงเกือบเกือบห้าชั่วโมงครับ ดูดูแล้วก็สุดยอดมากครับ ยินดีด้วยครับ
แต่ละล่าประทับใจอีกตอนหนึ่งค่ะ คือตอนอาจารย์สมบัติมีความรู้สึกว่าคนอีสานของเราเราก็มีดีเหมือนกันที่อยากเอามาโชว์แล้วก็มารวมกับวงออเคสตราที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆแค่แค่แคนตัวเดียวเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าจะชอบช่วงไหนผมชอบช่วงที่ เล่าเรื่องเกี่ยวกับเพลงในหนังและละครครับเพราะผมชอบมากครับแล้วก็ ทำให้นึกถึงอดีต
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ตอบใจตัวเอง แอบรอคอยเธอก็รู้ ดังนรกฉันหรือสวรรค์แกล้ง แกล้งทรมาน ให้ฉัน ได้เจอ
เกลียดชิงชัง สุดท้ายรักเธอ แต่พอเพลอ พรากเธอ ดับสูญ
ครับชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าดูแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็อยากให้คนไทยได้ดูกันเยอะๆนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับดนตรีศิลปะต่างๆแล้วทางพิธีกรนะครับทั้งคุณธงชัยทั้งคุณเท่ง แล้วก็คุณทอดทองดีเนี่ยเก่งมากครับมุกต่างๆเยอะแยะไปหมด
อีกเพลงหนึ่งไหนๆแล้ว เจ้าพ่อเชียงไฮ้
อ๋อติงลี่
อ่า
ผมว่าถ้าจะให้ สมบูรณ์แบบนะ มี music เจ้าพ่อติงลี่เดินมาเท่ๆ
มีลีลา
จะร้องเอง มองลูกน้อง เถิกจัง เตี้ยจัง
การแสดงที่พี่ชื่นชอบก็ อืมก็มีหลายอย่างอะค่ะแต่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นการแสดงเพลงฉ่อย
สวัสดีท่านที่มาดูท่านมาดูดูดูเราก็ดีใจ
วันนี้เรามาสองคนกับอีกหนึ่งคนนะ
หรือจะเรียกสามคนนะก็เรียกได้
หรือจะเรียกหนึ่งคนกับอีกสองคนนะ
เรียกว่าสามคนนะก็เรียกได้
เป็นอันว่าเราสามคนมากันสามคน มากันสามคนไม่ได้ขาดใคร
รู้สึกมันดีเกือบทั้งหมดเลยนะชอบกว่าทั้งนั้นเลยจะว่ายังไงดีนะราวกระทบไม้น่ะนะมีราวกระทบไม้ก็ดีนะ
อยู่ในเมืองไทยจีนญี่ปุ่นก็มากันแขกรามันเซิงกันสบายใจลำไผ่เอามาวางชวนฝรั่งให้ลำไทยสนุกด้วยกันไปหัวใจไม่แตกต่าง
อยู่ในเมืองไทยเราก็อยู่มาจนชินกะปิก็เคยกินกะปิก็เคยไปลำไผ่เอามาวางชวนฝรั่งให้รำไทยสนุกด้วยกันไปหัวใจไม่แตกต่าง
เรามาเรามากระทบไม้
We will, we will rock you.
ทุ่งยาบาเล่ ทุ่งยาบาเล่ เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย